คือว่าการทำคลองใหญ่ของของช่างที่ว่าจะทำคลองอะไร กว้างร้อยเมตรไม่ต้องต้องบวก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 กันให้เป็นร้อยเมตร นะครับ อย่างที่ที่ฟ้องว่ายังยังยังต้องทำ
ตอนนี้กำลังคิดหลายรูปแบบ
ทำคลองเล็กๆแต่ให้มันต่อกันให้สามารถที่จะใช้ น้ำไหลไปถึงทะเล ถ้าไปทำ ไปทำหมู่บ้านที่ไหนจะต้องให้เผื่อ ให้น้ำไหลในบริเวณแถวนั้นให้ไหลเท่ากับ ที่เมื่อไม่มีหมู่บ้านอยู่ อันนี้เป็นเป็นหลักสำคัญเป็นสูตรซึ่งไม่มีในตำราฝรั่ง แล้วก็ในทางเศรษฐกิจเราต้อง บรรทุกมาแบกมา มา มาถึงนี่ก็เสียค่าส่งขนส่ง ไม่ไม่นับถึงกำไรของใครอะไรต่างๆถึง เราพยายามศึกษาข้าวเนี่ยให้ปลูกให้ได้ อื่นช่างข้าวต้องปลูก เพราะอีก อีกยี่สิบปีข้างหน้าประชากรอาจจะแปดสิบล้าน ข้าวจะไม่พอ ถ้าลดงดการปลูกข้าวไปเรื่อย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  ข้าวจะไม่พอเราจะต้องต้องซื้อจากต่างประเทศ มันไม่ใช่เรื่องอะไรประชาชนคนไทยไม่ยอมใครนะ คนไทยนี่ต้องมีข้าว แม้แต่ข้าวปลูกในเมืองไทยสู้ ปลูกในต่างประเทศไม่ได้ เราก็ต้องปลูก ตรงนี้ เราเหยียบนี่ เรานี่เราเราเห็นไหมใช้ไม่ได้ เราก็บอกไม่เป็นไรเอาน้ำออกเราเอาน้ำเข้าไปใหม่เราปลูกใหม่มันขึ้นถึงตรงนี้ ขึ้นสูงสองเท่า ดรเขาบอกเอ้นี่มันมันไม่เลวลงมันดีขึ้น นะ เราก็เลยบอกเอาทำอย่างนี้ ที่ดินที่เราทำ แทนที่จะ ทำปีละครั้งปลูกข้าวปีละครั้งเราจะปลูกข้าวปีละสามครั้ง เอาข้าวใส่ไป ครั้งที่สาม ก็หมายความว่าหลังจากเก้าเดือน มาขึ้นอย่างนี้แล้วก็ให้ให้ดินพักหน่อยแล้วก็ต่อไป ปีต่อไปทำใหม่ มันขึ้นมันนี้มันเริ่มเริ่มมี มันทำเหมือนมีเม็ด มัน มันไม่เลวลงนะ น้ำนี่มา ลงมามากกว่าที่เราจะ ระบายได้ แต่ น้ำที่ลงมานี่จำนวนน้ำที่ลงมานี่ลบจำนวนที่เราระบายออกก็เหลือจำนวน น้อยลง น้อยน้อยกว่าเดิม น้ำที่มีก็ค่อยๆขึ้น น้ำข้างบนหมดหมดแรงแล้ว ภายในสองวัน สองวันสามวัน น้ำมันหมดแรงแล้วสองวันสามวันน้ำนี่เต็ม น้ำนี่เต็มปล่อยน้ำ ตรงนี้เต็มที่ น้ำตรงนี้ก็ยังเต็ม